สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกแนวคิดดีๆ จากหลายๆ แหล่งเลยนะครับ
ค่ะ ก็มีทั้งเรื่องการเงิน จิตวิทยา เครือข่ายการเรียนรู้ แล้วก็เอ่อเคล็ดลับความสำเร็จด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือเราจะดึงเอาเฉพาะไอเดียหลักๆ ที่น่าจะแบบจุดประกายความคิดให้เอาไปใช้ต่อได้
อืม ก็น่าสนใจค่ะ เหมือนหาเครื่องมือใหม่ ๆ ให้ชีวิตนะคะ
ครับผม งั้นเริ่มที่จุดสำคัญสุดเลย คือเรื่องความคิดก่อนเลย ในเอ่อหนังสือจิตวิทยาเงินตราเนี่ยเขามีพูดไว้น่าสนใจมากว่า ไม่มีใครบ้า
อ๋อ หมายถึงเรื่องการตัดสินใจเรื่องเงินเหรอคะ
ใช่ครับ คือมุมมองเรื่องเงินแต่ละคนมันมาจากประสบการณ์ที่เอ่อต่างกันมาก ๆ เลย มันทำให้เราเข้าใจคนอื่น หรือแม้แต่ตัวเองมากขึ้นว่าทำไมเราถึงตัดสินใจแบบนั้น
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ ซึ่งซึ่งมันก็ไปเชื่อมกับเรื่อง growth mindset พอดีเลยนะคะ
ยังไงครับ
ก็คือถ้าเรามี growth mindset เนี่ย เราจะเชื่อว่าความสามารถเรามันพัฒนาได้ตลอด ไม่ได้ตายตัวเหมือน fixed mindset
อ๋อครับ
ค่ะ พอเราเชื่อแบบนี้เนี่ย อุปสรรคที่เจอมันก็จะไม่ใช่ทางตัน แต่เป็นเอ่อบทเรียนให้เราโตขึ้น
เข้าใจครับ เหมือนเปลี่ยนมุมมองไปเลย
ใช่ค่ะ แล้วสิ่งนี้แหละค่ะคือหัวใจสำคัญของ resilience หรือว่าความความยืดหยุ่นทางใจที่จะช่วยให้เราฟื้นตัวได้เวลาเจอปัญหา
ครับ ซึ่ง resilience เนี่ยมันก็มีองค์ประกอบที่จับต้องได้เหมือนกันนะ คือที่เขาบอกว่า ฉันมีพวกแรงสนับสนุนรอบข้าง
ค่ะ
คนรอบตัว
ค่ะ
ครับ แล้วก็ฉันเป็นคือความเชื่อมั่นในตัวเองจากข้างใน
อืมพลังใจภายในเนอะ
ครับ ใช่ครับ และสุดท้ายฉันสามารถคือพวกทักษะความสามารถที่เรามีจริง
อ๋อ เหมือนเป็นเกราะป้องกันใจเลยนะคะ
ๆ ประมาณนั้นเลยครับ แต่ว่าการจะรักษา growth mindset ไว้ตลอดเวลา โดยเฉพาะตอนเจอเรื่องแย่ๆ ซ้ำๆเนี่ย อืม คงไม่ง่ายเท่าไหร่
ไม่ไม่ง่ายแน่นอนค่ะ ไม่มีใครทำได้ตลอดหรอกค่ะ แต่มันคือการพยายามดึงตัวเองกลับมาให้ได้บ่อยที่สุด แล้วก็เอ่อยอมรับว่าความผิดพลาดมันเป็นเรื่องปกติของการเรียนรู้
ครับผม ซึ่งก็นำไปสู่เรื่องถัดไปพอดีเลย คือการเรียนรู้
ค่ะ การเรียนรู้ตลอดชีวิต
ใช่ครับ เดี๋ยวนี้โลกมันหมุนเร็วมากจริง ๆ การเรียนรู้ตลอดชีวิตหรือ lifelong learning เนี่ย เอ่อ แทบจะเป็นเรื่องจำเป็นแล้ว
จำเป็นมากค่ะ ไม่ใช่แค่ทางเลือกแล้วตอนนี้
ครับ ไม่ใช่แค่เรียนในห้องเรียนด้วย แต่คือการแบบว่าเปิดรับสิ่งใหม่ตลอดเวลา ฝึกทักษะใหม่
ใช่ค่ะ อย่างพวกการปรับตัว การสื่อสาร ความอยากรู้อยากเห็น พวกนี้สำคัญหมดเลย
ๆ และในมุมของคนที่เขาประสบความสำเร็จล่ะครับ เรื่องนี้มันสำคัญยังไง
โอ้โห นี่เป็นกฎเหล็กข้อสำคัญเลยค่ะ คือคนสำเร็จเนี่ยเขาไม่เคยหยุดเรียนรู้และพัฒนาตัวเองเลย แต่แต่ที่สำคัญพอกันเลยนะคะ คือต้องลงมือทำด้วย
อ่า อันนี้สำคัญจริงครับ คิดอย่างเดียวไม่ได้
ไม่ได้เลยค่ะ ความคิดจะดีแค่ไหนถ้าเก็บไว้เฉยๆ ก็คือศูนย์ค่ะ ต้องกล้าลอง กล้าล้มเหลวบ้าง เริ่มเล็กๆก็ได้ แล้วค่อยๆเรียนรู้ไป
จริงครับ เริ่มเล็กๆ ดีกว่าไม่เริ่มเลยพอพูดถึงความสำเร็จมันก็ต้องโยงไปเรื่องเอ่อความมั่งคั่งด้วยนะครับ
ค่ะ อันนี้ก็นิยามได้หลายแบบเลย
ใช่ครับ ในหนังสือเล่มเดิมจิตวิทยาเงินตราเขาบอกว่า ผลตอบแทนสูงสุดของเงินจริง ๆ อาจจะเป็นอิสรภาพนะครับ อิสระในการใช้ชีวิตตามที่เราต้องการ
อ๋อ ไม่ใช่แค่ตัวเลขในบัญชี
ครับ หรือบางทีอาจจะเป็นเรื่องสุขภาพที่ดี การมีเวลาว่าง หรือว่าความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง อันนี้ก็นับเป็นความมั่งคั่งได้เหมือนกัน
จริงด้วยค่ะ ซึ่งมันก็สอดคล้องกันดีนะคะ กับแนวคิดที่ว่าเอ่อความมั่งคั่งที่ยั่งยืนจริง ๆ มักจะมาจากการที่เราไปสร้างคุณค่า หรือไปแก้ปัญหาให้คนอื่น
อ่าใช่ครับ การสร้างประโยชน์ให้คนอื่น
ค่ะ แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญมาก ๆ คือเรื่องเครือข่ายหรือ connection ที่ดี
อ๋อ การมีเพื่อน มีพวก
ค่ะ แต่แต่ไม่ใช่แค่รู้จักคนเยอะ ๆ นะคะ มันต้องเป็นความสัมพันธ์ที่แบบจริงใจต่อกัน มีการให้การรับ มีความไว้ใจ
เข้าใจครับ คือเน้นคุณภาพของความสัมพันธ์
ใช่เลยค่ะ แล้วก็มีอีกมุมเรื่องความมั่งคั่งที่ที่น่าสนใจจากหนังสือเล่มนั้นเหมือนกันนะคะ
ครับ อะไรครับ
ที่เขาบอกว่าความมั่งคั่งที่แท้จริง คือสิ่งที่คุณมองไม่เห็น
อ๋อ พวกสินทรัพย์ที่เก็บไว้ การลงทุนเงียบๆ ไม่ได้โชว์ใคร
ใช่ค่ะ การใช้เงินเพื่ออวดเนี่ย เป็นวิธีที่เร็วที่สุดเลยที่จะทำให้เงินหมดเร็ว
เออ จริงครับ อันนี้เห็นด้วยเลย แล้วก็มีอีกอันที่แบบโดนใจมากคือ การประหยัดคือช่องว่างระหว่างอีโก้กับรายได้
อือหือ อันนี้คมมากค่ะ มันต้องอาศัยวินัยสูงมาก ๆ เลยนะคะ
ใช่เลยครับ วินัยทางการเงิน การออม การลงทุน คือพื้นฐานสำคัญจริง ๆ มันก็วนกลับมาที่ mindset และการลงมือทำสม่ำเสมอเหมือนเดิมเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ทุกอย่างมันมันเกี่ยวกันหมดเลยค่ะ
พอเราคุยกันมาทั้งหมดนี้ เหมือนจะเห็นภาพรวมๆแล้วนะครับว่า เออ เส้นทางสู่ความสำเร็จ หรือชีวิตที่เราอยากได้เนี่ย มันเริ่มจากข้างในจริง ๆ คือปรับความคิดเราก่อน ให้เป็น growth mindset
ค่ะ เปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ตลอดเวลา
ครับ แล้วก็ต้องกล้าลงมือทำด้วย ถึงจะพลาดบ้างก็ไม่เป็นไร
ค่ะ แล้วก็รู้จักคุณค่าของเงิน บริหารจัดการให้ดี
และสุดท้ายก็ที่การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่น
ค่ะ ทั้งหมดเนี้ยมันส่งเสริมกันหมดเลย mindset ดี ก็นำไปสู่การเรียนรู้ การลงมือทำที่มีคุณภาพ พอเราสร้างคุณค่าให้คนอื่น มีเครือข่ายดีๆ มันก็ยิ่งส่งเสริมให้เราเติบโต แล้วก็เจอความสำเร็จในความหมายที่ที่มันเติมเต็มเราจริง ๆ ค่ะ
ครับผม งั้นคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากให้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับ คือจากทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้เนี่ย มีแนวคิดไหนหรือมุมมองอะไรเป็นพิเศษที่มันแบบว่า คลิกกับตัวเองมากที่สุดแล้วรู้สึกว่า เอออยากจะลองเอาไปปรับใช้ดูตอนนี้เลย
อืม น่าคิดตามมากค่ะ
ครับ เพราะบางทีการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เราเริ่มทำวันนี้ แล้วทำมันสม่ำเสมอเนี่ย มันอาจจะสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ในระยะยาวได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยก็ได้นะครับ